สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดาวไปตัดไม้ไผ่มานะคะลำใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ วันนี้จะทำค้างให้ต้นไม้ค่ะ กว่าจะได้ทำก็มืดค่ำแล้วค่ะเพื่อนๆ จนตะวันจะตกดินแล้วเพราะว่าช่วงกลางวันแดดก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ไม่สามารถทำงานกลางแจ้งได้ ก็เลยเนี่ยค่ะ ต้องจบลงที่ตรงค่ำๆเนี่ยค่ะ พอได้มาแล้วดาวก็ตัดไม้ไผ่เป็น3ท่อน ตัดเป็นท่อนละ3เมตรนะคะ ตัดไปได้หลายท่อนเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเพื่อจะทำเสานะคะ ได้แล้วดาวก็นำมาบากแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงปลายเพื่อ ให้เข้าร่องนะคะ เอาไม้ไผ่อีกอันเพื่อจะล็อกไม้ไผ่อีกอันเพื่อทำเป็นคานค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วก็ขุดหลุมอยู่ที่ 50 เซนลงไป ตั้งเสาขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ความสูงของเสานี้ดาวตัดเป็น3เมตรนะคะ แล้ว ก็ ฝังลงไปเลย ดาวจะผูกคานอีกข้างหนึ่งกับเสา ระเบียงบ้านนะคะ เพื่อที่จะทำค้างให้กับต้นไม้ค่ะ ดาวจะทำไม้เลื้อยหน้าบ้านเพราะว่าแดดส่องร้อนมากๆค่ะตอนกลางวัน แล้วก็ได้ประโยชน์ในการ ปลูกไม้เลื้อยด้วยค่ะ
เอาชนเสา เอาชนเสา
ชนเสาครับ
ที่บากเอาชน
ชนข้างใต้นี่
ที่บากไว้น่ะข้างล่างแล้วก็มัดใส่นั่นเลย
โอเคครับ
ถึงบ่
เดี๋ยวผมขอตั้งลำก่อนได้บ่
ความสูงถึงบ่นั่น
อันความสูงได้อยู่
เดี๋ยวหน้าท่วงอันนี้ไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวจับไว้ก่อนนั่นแต่บ่ถึงนะเดี๋ยว
พอเราได้เสานะคะทั้ง4ต้นแล้วนะคะ แล้วก็คาน ที่เป็นไม้ไผ่ลำใหญ่ๆหน่อยนะคะ ดาวก็ มัด กับ คือกับเหล็กที่เป็นระเบียงบ้านนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้ไผ่ ลำเล็กๆนะคะ ก็มาสานกันตรงระหว่างช่องนะคะว่างนะคะ ไม้ไผ่ก็ลำเล็กๆนี่ก็ ตัดเอาที่บ้านดาวเพราะว่าปลูกเอาไว้3กอนะคะ ก็เริ่มใช้งานแต่ว่าลำก็ไม่ใหญ่หรอกค่ะเพื่อนๆก็กะว่าถ้าผูกก็ เปลี่ยนนะคะ ก็เอาเท่าที่เรามีค่ะ เอาต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในบ้านนี้แหละค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีเนาะจะได้ประหยัด งบประมาณ กะเอาไว้ว่าตรงนี้จะทำไม้เลื้อยนะคะ ให้กับพวงครามแล้วก็ดอกไม้ที่เป็นไม้เลื้อย เพื่อจะได้บังแดดกลางวัน เพราะว่าแสบตามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาที่เราเดินออกมามันจะแสบตาทีนี้พอเสร็จแล้วดาวก็ ใส่สแลนนะคะ พอใส่เข้าไปมันก็กรองแสงได้เยอะพอสมควรกะว่า ขณะที่รอต้นไม้เลื้อยมันโตเราก็จะปลูกผักแล้วก็สามารถที่จะ เอามาทำเป็นแปลงผักหรือเป็นโรงรถก็ได้นะคะ สะดวก เพราะว่ารถก็ตากแดดเนาะเอามาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง นี่เลยค่ะ ดาวทำล็อกยาวตรงหน้าบ้านไป ตามระเบียงเลยนะคะ12เมตรยาวแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ตรงที่เป็นเสาก็ใช้ไม้ไผ่ใหญ่หน่อย ตรงคานก็ลำเล็กไอ ตรงสันสานนี่ก็ใช้ลำเล็กๆหน่อยค่ะ ก็ตัด มัดด้วยลวดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอเคทำออกมาก็พอใช้ได้ค่ะ ระยะเวลาก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ก็ตามอายุค่ะ ถ้าผุพังเราก็อาจจะมีไอเดียใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนแนวนะคะ ก็เป็นไอเดียค่ะเพื่อนๆ ใครอยากทำก็ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ไม้ไผ่ ก็มันทำให้ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งแล้วก็สานๆแบบนี้ปลูกต้นไม้ดอกไม้ก็ทำให้บ้านเราร่มรื่น แล้วก็มีความเย็นสบายโปร่งโล่งดีด้วยนะคะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ